ใกล้มาแล้วนะคะบรรยากาศของ christmas วันนี้พี่วรรณมีอะไรมาเต็มเลยสีเขียวสีแดงเนี่ย
กล่องของขวัญ
พี่วรรณจะมาสอนวิธีการทำกล่องของขวัญลูกโป่งเป็นยังไง
ลองดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ไก่นะคะ
พี่วรรณค่ะ
พวกเรา Balloon Art
DIY
DIY อ่ะใกล้มาแล้วนะคะบรรยากาศของ christmas วันนี้พี่วรรณมีอะไรมาเต็มเลยสีเขียวสีแดงเนี่ย
นี่ก็ทำแบบกล่องของขวัญที่เป็นแบบว่าลูกโป่งค่ะเป็นกล่องของขวัญค่ะเอาไว้ตกแต่งแบบต้น christmas ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดแบบมีปาร์ตี้ในบ้านเราจะเอากล่องของขวัญไปแขวนหรือว่าไปวางตรงทางเข้าอะไรเงี้ยก็ได้
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเลย เราต้องเอาอะไรมาบ้างพี่วรรณ
ก็จะมีที่สูบค่ะแล้วก็มีลูกโป่ง12 นิ้ว
12 นิ้วนะคะ
8 ใบค่ะ
8 ใบ
แล้วก็ลูกโป่งขนาด6 นิ้วลูกเล็กอะค่ะ4 ใบค่ะ
ลูกโป่งขนาด 6 นิ้ว 4 ใบ
ก็ลูกโป่งเส้นยาว360คือ
เพื่อที่จะเอามาทำ
เป็นเหมือนริบบิ้น
มีทั้งหมด
ค่ะ
4 เส้นเนาะ
ใช่ของ balloon art ก็จะมีที่วัดลูกโป่งด้วยแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้กากเอาหรือว่าใช้ขวดน้ำตั้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะตั้งสองข้างแล้วก็ใช้วัดเอาอย่างเงี้ยค่ะขาโต๊ะเอาเก้าอี้ตั้งสองอันวัดก็ได้หรือว่าเสาอะไรก็ได้ที่แบบตั้งแล้วให้แบบลูกโป่งลอดผ่านแบบนี้ได้ทั้งนั้นค่ะ
อ๋อ เอาเก้าอี้มาก็ได้ ที่พี่วรรณจะเอาลูกโป่ง 12 นิ้วมา พี่วรรณจะเป่าขนาด 8 นิ้วก็คือเล็กลงมาจาก 12 นิ้วเนาะ
เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่แบบว่าเวลาเราทำงานตกแต่งแล้วมันทำให้ลูกโป่งแบบดูกลมกำลังดีบางคนก็ทำ9 นิ้วก็ได้แต่ว่าแรงนวดให้มันกลมก็ต้องเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า 8 นิ้ว
อ๋อ
Okay.
มันก็จะง่ายสำหรับเราเพิ่งเริ่มทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าบอกว่าเราอยากจะได้กล่องของขวัญที่ใหญ่กว่านี้อ่ะพี่วรรณ
ก็เป่าให้เต็มไซส์ไปเลยค่ะ
12 นิ้วก็ได้แล้วก็มาวัด แล้วก็ค่อยๆเป่าปล่อยลมออก
ค่ะใช่
จนได้ 8 นิ้ว
นี่ถึงจะเอาสองลูกอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าคู่กัน
แล้วก็มัดตรงนี้
มัด พันสองรอบ
พันสองรอบแล้วก็มัด
แล้วก็มั
หนึ่งรอบนะคะ
ดทีเดียว
ใช่ เนี่ยก็จะได้อย่างเงี้ย
ทำอีกที
เราก็จะทำอย่างเงี้ยทั้งหมด8 คู่แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ 8 คู่ สู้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  เราจะทำกล่องของขวัญกันทั้งหมด 2 กล่อง เป่าลูกเล็กดีกว่า
ใช่ลูกเล็กก็เป่าเหมือนกันทำ
เป่าลูกเล็ก เป่าลูกเล็กนี่กี่ใบนะ
4 ใบค่ะ2 คู่
อ่ะ ลูกเล็กเป่าให้เหลือกี่นิ้วคะ
ลูกเล็กเป่านิดเดียว 3 นิ้วค่ะ
3 นิ้ว ทำเหมือนเมื่อกี้ก็คือ พันหนึ่งรอบ พันสองรอบ เสร็จแล้วเราก็มัด
ก็เอาลูก2 ลูกอะค่ะเป็นกากบาทเข้าด้วยกัน
Okay.
ลูกใหญ่ก็ทำเหมือนกันค่ะ
ก็เป็น 1 จุก แล้วก็พันสองรอบ
ใช่ เนี่ย
ลูกใหญ่มันจะมีปากเหลืออยู่ใช่ไหมปากลูกโป่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วเราก็มามัดกับอะไรคะ
ลูกเล็กเอาพันลูกเล็กจับสับหว่างกันเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พัน
ค่ะ
ก็มัดค่ะ
เอามัดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะติดกันเป็นแบบเนี้ย
โอ้โห เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมไหมเอาแบบเอาหางเมื่อกี้มาค่ะ
เราจะใช้หางที่เป็นลูกใหญ่นะคะ
หางที่เหลืออยู่นะของลูกโป่งแหละ
พัน ค่ะ
เอามาเข้ากับลูกเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มัดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช้แบบลูกโป่งเส้นยาวมาพันก็ได้นะคะ จะได้ไม่เจ็บมือ
Okay.
นั่นแหละตอนนี้เราได้กล่องสี่เหลี่ยมแล้ว
ไปเราจะทำโบเป่าให้เหลือไปประมาณแค่นิดเดียวค่ะเซน2เซน
เส้น2เซน
ใช่ค่ะก็ไว้ปล่อยลมให้มันไม่ให้มันแตกอะค่ะ
เอามาดึง
Okay.
เนี่ยค่ะ เป่าอย่างเงี้ยทั้งหมด4เส้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา2ลูกอะค่ะมัดกันเหมือนที่เราทำลูกใหญ่อะตะกี้ค่ะ
ค่ะ
Okay.
เป็นคู่
ใช่ค่ะก็ได้2
ทำให้ได้2คู่ จาก2คู่แล้วทำไงต่อคะ มัดแล้ว
เอามาพันกันเหมือนที่เราทำลูกสีเขียวใบใหญ่อะค่ะ
ให้เป็นกากบาทเหรอคะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราเอาจับแบบสับหว่างกับลูกสีเขียวแล้วเราก็ดึงปลายลูกสีเขียวเนี่ยค่ะ มาพัน หนึ่งรอบ แล้วก็มัด
มัดกับอะไรคะ
กับลูกปากลูกโป่งสีเขียวค่ะ จะเป็นแบบนี้
แล้วเสร็จแล้วเราก็วางไว้อย่างนี้วางไว้กับพื้น แล้วก็ดึงมันขึ้นมาฝั่งตรงข้ามกันก็หยิบมาอย่างนี้ เอาเข้ามาตรงกลาง
แล้วก็
แล้วก็บีบลูกใหญ่นะบีบแล้วก็พันกัน1รอบ2รอบ
ค่ะ
นี่ได้แล้วคู่หนึ่งเหลืออีก2เส้นของเราเราก็เอาเข้ามา
ค่ะ
ขึ้นมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วเราก็ เราบีบแล้วเราก็บิด เส้นนี้นะบิดแล้วเราก็เอาเข้าไปที่เราพันเอาไว้ แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เอามาอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาเข้ามาตรงร่องลูกโป่ง
ค่ะ
คือบีบ บีบใช่ไหมบีบแล้วก็พันบีบแล้วก็พันเสร็จแล้วก็มาเอาเข้า ตรงข้อที่เราพันไว้แล้ว
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะดูแบบกล่องของขวัญแบบบวมๆขึ้นมาใช่ไหมคะเราจะดึงมันเพื่อที่แบบให้มันดูแบบเป็นเชฟสี่เหลี่ยมขึ้น เราก็จะดึงปากสีลูกโป่งสีเขียวข้างในอะค่ะมาพันตรงนี้ค่ะ
อ่ะเห็นไหมมันหายบวมแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นเชฟแบบเห็น
ใช่ไหม
ค่ะ
เออดีงามแล้วไอ้ตรง
ทีนี้เรา
ข้างบนน่ะ
ก็จับปลายมันผูกกันค่ะ
ค่ะ จับปลายผูกกัน เอาตรงปลายมาแล้วเราก็ผูกกัน
แล้วก็กดมันลง
กดลงไปแล้วก็บิด
แล้วก็บิด
กดลงไปแล้วก็บิด
เนี่ย ก็จะเป็นโบ
ตัวนี้ก็เหมือนกันพอผูกแล้วใช่ไหมคะ กดลงไป
กดลงไป แล้วก็บิด
แล้วบิด บิดเข้าไปหาจุกเดิมด้วย
ใช่
เข้าไปตรง center ไหม
แค่นี้ค่ะ center กลายเป็นโบ
เห็นไหมเป็นโบของขวัญแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ วันนี้เราก็ได้กล่องของขวัญกันไปกันคนละกล่องนะคะ ลองทำดูนะคะ พบกับพวกเราได้อีกนะคะ ใน Balloon Art
DIY
DIY ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ